Travel
พี่อยู่ใน
travel
แล้วทำ
travel travel ไม่รู้เรื่องอะไรก็พูด travel travel
กูจะต้องมาทรมานแบบนี้ทำไมวะ นะครับตอนนี้ก็เวลา6 โมง เช้าไปไหนไปแล้ว
ไปยี่ครับ
โอ้ยญี่ปุ่น
ยี่เป่งที่ไหนวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talk นะครับผมตอนนี้
ไม่ใช่รายการใหม่เป็นพาไปเที่ยวรอบแรกไม่ใช่ของรายการนะ
ชื่อรายการ
ของเราอะ
ของเราเหรอตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องที่หมอชิด
EP นี้นะฮะเป็น EP แรกของเราครับกับรายการใหม่ชื่อว่ารายการ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อถ้าเกิดว่าลงไปเป็นชื่ออะไรก็ตามนั้นแล้วกันนะครับผม อะไรนะ
บางมอ
บางเมาะบางเมาะคืออะไรวะ อยากพูดอะไรก็พูดเหรอ
เอาจริงนะ ทำอาอิดไม่รุ่งนะเลยไปทำงานที่ต่างประเทศไงที่นู่นแรงงานไก่คนเพาะไก่มันน้อยนะเห็นคนไทยอย่างเงี้ยคนไทยตัวเพาะไก่เตรียมนะครับคุณผู้ชมนะ
เราไปญี่ปุ่นไหมอ่ะ
ไปญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นไม่มีไก่เหรอ
อ๋อ
เราจะไปเจอที่สนามบินนะครับคุณผู้ชมแล้วจะดูกันว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อมันจะยุ่งวุ่นวายแค่ไหนสำหรับครั้งแรกของพวกเรานะ
กับ คลิปแรกแล้วก็เที่ยวครั้งแรกเราด้วย เดี๋ยวไปดูที่นู่นครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเช็คอินนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอโหลด
จุดเช็คอินนี่
รถกระเป๋าโหลดรถได้แต่เอาแต่งรถซิ่งหน่อย ไม่รู้เรื่องอะไรก็พูด travel travel
แล้วถ้าเขาถามชื่อมึง
ทำเรื่องเลย
travel เราเนี่ยจะไปถึงญี่ปุ่นตอนประมาณ 2-3 ทุ่มได้
เราจะเดินทางนะครับ5 ชั่วโมงจากไทยออกจาก9 โมงแล้วก็ถึงที่จีนใช้เวลา5 ชั่วโมงแล้วเราก็พักรอ
ที่นั่น3 ชั่วโมงแล้วก็ไปต่ออีก 2 ชั่วโมงสรุปแล้ว10
2 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่าๆปากบูดเลยนะบอกไว้ก่อนนะเรามาลุ้นว่าแอร์สวยป่ะแอร์สวย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โอซาก้านะคุณผู้ชมนะอยู่เมืองเทนกาชยะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่พักกันนะครับผมเพิ่งลงจากรถไฟเมื่อกี้นะฮะ
หนาวพอกับเหนือเลยคุณท็อป
พอๆกับแม่ฮ่องสอนเลยนะ
ใช่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองด้วย
จะสังเกตได้ว่าจักรยานนี้เขามีอยู่เยอะมากเลยนะ
ครับผม
ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจักรยานเนี่ยเราสามารถปั่นได้คันเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
ลองให้ดูหน่อยดิ ลองให้ดู
ก็ปั่นได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาตามเจอไม่แน่
ลอง อ๋อไม่แน่ก็ได้ปั่นต่อ
ไม่แน่มึงก็ติดคุกอะถ้ามึงปั่นไปอะ เดี๋ยวนะ2 0 1 5โอเค
ไม่บล็อกอ่ะ
โอเค
ทำไมไม่บล็อกอ่ะไปนอนโรงแรมจิ้งหรีดแล้ว
คือเดี๋ยวผมจะขออธิบายการเข้าบ้านนะครับคือเราจองผ่าน Agoda มานะฮะและคราวนี้ คือที่นี่เนี่ยเขาจะให้รหัสเรามาแล้วก็เรามากดเอากุญแจพอตอนออกเนี่ยเราก็เอาเงินไว้ให้เขาที่โต๊ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านพักกันเอ้ย
เอ้นี่แปลงไฟบ้านเขา
กูว่าก่อนแปรงไฟแปรงฟันก่อนวะ
บอกแปลงฟันก่อนดีกว่าเรา
บ้านกูนี่เราอ่ะ อาริกาโตอะไรมาสกามัดนะ
อะไรกัน
ข้าวต้มมัดมีไหมข้าวต้ม เมื่อกี้เพิ่งเดินไปเซเว่นมาหากะเพราไก่ไข่ดาวไม่เจอเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
สรุปคุณไปซื้ออะไรมา
ไปเซเว่นทั้งทีคุณผู้ชมแหมก็ต้องมาหาสิ่งแปลกใหม่ไงน้ำข้าวบาเล่เราอยากรู้ว่าน้ำข้าวบาเล่ที่นู่นกับที่นี่มันแตกต่างกันยังไงอาซาชิในไทยไม่มีขายผมบอกให้
อาซาฮิ
อาซาฮิ
ในไทยมีฮาเซมึงมั่วว่ะ
อาซาฮิอาทาโนนาโถไงใช่ไหม
นั่น ไม่ใช่
วันนี้มากับเช้าวันแรกของการออกเดินทางไปตลาดสด
อ๋อคือแบบพอไปถึงปุ๊บไม่น้องเอาป่ะเอางี้
ขามึงอะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นิพนธ์ปัดฉิมนะครับผม
นี่บอมบาชิ
อ๋อที่บาบาชิเหรอ
นี่บอมบาชิตลาดสดเขามีกี่โมง
6 โมง
แล้วเราไปกี่โมง
8 โมง
9ไอ้สัส
9แล้วเหรอ
9แล้ว
9 โมงแล้ว ชมเราถึงแล้ว ชิบูยะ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 เอ้ยกะอิกะโตโอนาจิโอราโต ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นชื่อเราคือนักศิลป์จิ๋วโคนัน
มั่วไปหมดแล้ว
ขนาดตลาดสดของเขานะคุณผู้ชมนะยังดูแบบยังดูสะอาดยังดูแบบ น่าเดินมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมโหสะพานกูริโกะ ปูระเพียอะไรไม่ใช่กูริโกะปูเพียมากเลยคนอย่างเยอะ
ตอนนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนโซนแล้วกำลังจะไปเดินหาเขาเรียกว่าทาโก
ทาโก
ทาโกยากิเขาบอกมาว่าที่นี่ทาโกต้องมาลองกินเห็นหลายช่องแล้วเขามากัน
มากินทาโกเหรอ
มาเที่ยวอ่ะ
เราก็ได้ทาโกยากิมากินแล้วนะครับผมโล25 บาททาโกยากิที่นี่เนี่ยเด็ดมากคุณผู้ชมผมแล้วก็จะมีวิวด้วยไม่เชื่อดู
เปิดได้ครับ ไม่อยากว่า
อ๋อ
ชื่อร้านว่าโดทนบุริเหรอ
พูดอันนี้ดูดิกินแล้วนะครับอ่ะ
เรื่องนะครับ ของเราจะเป็นไส้อะไรนะ
สังขยา
สังขยาใบเตยครับผมเป็นสังขยาใบเตยอันนี้จะหายากผมสั่งสังขยาใบเตยกระเพิงมาบ้าเหรอนี่ช้อนเอง
เบคอนชีสเบคอนชีส เบคอนชีส
อืม
คำเดียวเลยอ่ะ
น้ำตาไหลเลย
Very good ถ้าใครมาเที่ยวแวะมาได้ที่สะพานกุริโกะป๊อกกี้นะครับผม ต้องบอกว่าอากาศดีผู้คนน่ารักเมืองน่าอยู่โอ้โหของกินอร่อย ครบเครื่องจริงๆผมนี่อยากมาอยู่ที่นี่สัก 2-3 ปีนะ
อ๋อเพราะว่าของกินอร่อย
เมียสวยเลย
เอ้ยไม่ มันหลุดออกมาแล้วไง
ไม่เลย แล้วอ่ะแหม
กูมีคำถามที่อยากจะถามว่า
ถามว่า
เหรียญบาทของแม่งอ่ะ
ทำยี่ไม่ได้
เออ คือนอกจากจ่ายแบบว่าจ่าย
เศษ
แบบทั่วร้านทั่วไปแบบว่าเซเว่นอะไรเงี้ยจ่ายได้แต่ว่าเวลาซื้อตั๋วรถไฟหยอดตู้หยอดไม่ได้
เออ
แล้วคุณผู้ชมต้องมานั่งลุ้นนะสมมติซื้อของ 2-3 พันคุณผู้ชมจ่ายไป 5,000 ไปคุณต้องมานั่งลุ้นแล้วว่ามันจะทอนแบงค์หรือให้เหรียญมาเวลาให้เหรียญมาคุณเอากลับไปแลกที่ไทยไม่ได้นะ
ว่าจะให้เหรียญ อ่ะ ให้เขา
คือแบงค์แม่งจะมีแค่แบงค์พันแบงค์5,000แบงค์หมื่นที่เหลือจะเป็นเหรียญ
เออ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ากูจ่ายแบงค์หมื่นไปแล้วแม่งทอนกู5,000แล้วก็เหรียญอีก5,000นะกูต้องพกเหรียญกลับหมดเลยเหรอ
ไม่ที่ มึง
ใช่
แล้วกลับไปมึงก็แลกไม่ได้
มึงจะเอามาใช้ที่ไทยก็ได้ถ้าเขาไม่ตีหัวมึงอ่ะ
เออว่ะ
บาทของเราเท่ากับประมาณ
พก
3 เยน
อยู่ที่ค่าเงินตอนนี้ให้แบบโกโปรฮะ
ถ่ายแบบคาโบนาร่าดิ
พาโนรามา
อยากกินอยากกิน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันดูว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะ
โอเค
บุยบุย
เมื่อคืนไม่ไหวท้องเสียเป็นไข้ปวดตัวไปหมด หมอผมแย่มากวันนี้เราจะไปที่ปราสาทโอซาก้ากันคุณเฟโรจะนำทางเราไปยังปราสาทโอซาก้า
ฝั่งไหนครับคุณโรส
ยังไงต่อครับ
มันต้องดูก็ไม่ไปหาคุณเลย
มันชี้ไปฝั่งไหนอ่ะ
น่ารอด
โรสดูนี่โรส
รอดไหม
รอดครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปถึงปราสาทโอซาก้า
โอเค นิ้ว <laughs> กล้องมันไปเองนะฮะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศดีขาวเนียน
บรรยากาศเหรอ
อวบ บรรยากาศ
<laughs> ผม
นะครับ ถ้าเจอตัว
<laughs> ขาวโบ๊ะไอ้เหี้ย
ขาวจัด
ตอนนี้เราอยู่ข้างบน
ชั้นไหน
ปราสาทโอกาโมโตะแล้วนะฮะ
โอซาก้า
โดนอีกกู
อังกะลุง หนังตะลุง ฮัลโหล I'm down here sir.
こんにちは。
เฮ้ยเซลเซลเซลเซมาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปกินบุฟเฟ่ปูยักษ์กันนะถ้ามานี่นะพยายามหาอะไรพวกพริกมะนาวมานะอาหารเขาค่อนข้างจืด
เป็นไงบ้างฮะ
กินยากครับกินไม่เป็นกูแกะยังไม่เป็นเลยเนี่ยนี่วิธีการแกะปูอ่ะ เนื้อกูหลอก แหมจริงๆผมว่าลูกเลเก่าแหละ
เลไหน
เลเต
สเลเต้เหรอ
ลูกพนักงานเนี่ย
เป็นไรวะเรา เอ๊ะ ไม่เห็นสูงเลยสัตว์
ไม่สูงพ่อมึงไอ้เหี้ยเลยตึกแล้วเนี่ยตึกยังมีปูนไอ้เหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เชี่ยน่ากลัวว่ะไอ้สัตว์เชี่ยน่ากลัวจริงไงเขาอย่าแกล้งนะอย่าแกล้งกู
มึงจะยุกยิกทำเหี้ยอะไรวะมึงก็นิ่งๆดิเหี้ย
กูแค่อยากรู้อ่ะ
มึงก็รู้ว่ามันสูงไอ้สัตว์มึงอย่ามาเสี่ยงเหี้ยอย่างงี้ไอ้สัตว์
กูแค่อยากรู้อ่ะ
เออมึงไว้อยากรู้ตอนอื่นดิโอ๊ยไอ้เว้ย เฮ้ย มึงอะไรของมึงวะ
เย้อยู่เฉยๆกูอยู่
เอออยู่เฉยกูจะต้องมาทรมานแบบนี้ทำไมวะกูไม่ชอบความสูงอะนี่มาเดี๋ยวกูเปิดวิวให้คนอื่นดู
เออเปิดวิวเปิดวิวเปิดวิวหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กันบนชิงช้าเฮฟ
เออ ไฟ
ไฟที่โอซาก้านะครับก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่แบบพาเราขึ้นมาดูวิวข้างบนนะครับนี่เห็นป่าวะ เห็นอยู่นี่ เห็นเมืองอะ วิวนะครับดูวิวนะฮะ ไปไหนฮะ
ไปยูนิเวอร์แซล
ไปทำอะไร
เข้าวัดทำวัดมั้ง
ชอบปะ
ไม่ชอบ
รักเลย
รักบางคน
นี่
คุณดูรางอันเขียวๆดิรางนิดเดียวเอง
อันนู้นเหรอ
รางไม่ดีอีกแล้ว
<laughs>
รางไม่ดีอีกแล้ว
ผมได้ข่าวมาว่าคุณชอบเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
ชอบบางอันแหละบางอันผมก็ไม่ชอบ
<laughs> โอ้โห ฮะรอประมาณเท่าไหร่
รอตอนนี้รอมันชั่วโมงนึงครับ
<laughs> นี่คือแถวนะฮะ ไม่สามารถเล่นให้ดูได้จริงเขาห้ามถ่าย
เออใช่
ปวดหัวแล้วอะ
จูราสสิกพาร์คภาพที่กูคิดคือล่องเรือ ธรรมดาชมไดโนเสาร์ดูดิอะไรเนี่ย
ดูไดโนเสาร์ แค่มาบินกับนก
ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วเอาจริงนะพอเล่นแล้วตัวเองก็ down ลง down ลง down ลงแต่แม่งเสียตังค์มาแล้วอะมันก็ต้องเล่นนะคุณผู้ชมนะเราให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆงานกันนะครับ
เป็นเมืองเมืองหนึ่งนะ เห็นตึกกระต่ายด้วยพี่
ไปปะ แล้ว
อาการของคนแย่นะฮะตอนนี้
ใช่กูไม่ได้ถ่าย
เออกูจะโดนไดโนเสาร์ ที่ Universal เนี่ยเขาจะมีบ้านผีสิงให้เราเข้าเฉพาะวันอะไร
วันฮาโลวีน
ใช่แล้วของเราคือ
ช่วงเทศกาลฮาโลวีน
ครับผมของเรา
แล้ววันนี้คือเทศกาลฮาโลวีนของเขาพอดี
พอดี เราก็เลยจะได้ดูบ้านผีสิงด้วย เราหายไปทั้งวันนะฮะไปหลับมา อันนี้ก็คืองานฮาโลวีนของที่นี่เขาคือจะตอนคืนเขาจะมีงานกันแบบว่าใหญ่โต ใช่เหรอ ใช่เหรอ